ย ดอกเดียวเท่านั้นโอ้ยรู้เรื่องเลยไม้เดียวเท่านั้นที่เขามาเล่นไม่ตกดำอุ้ย โอ้ เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพา วาบ V สาม อีกแล้วนั่นเองอยู่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี ทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาบ V สาม ไว้ด้วยแล้วกันคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาบไว้ด้วยนะทุกคนอีกหนึ่งอย่างครับสำหรับคนที่ หากลุ่ม Lucky Time ตอนนี้เฮียมีกลุ่ม Lucky Time ทุกคนเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเกมไหนอยู่ในช่วงเวลา Lucky Time เราจะไปแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนที่ไม่ได้อยู่ในเวลา Lucky Time ที่เกมที่มันดูดหรือว่าเกมที่มันกินเกินนะเราก็แคปไปบอกเช่นเดียวกันเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องเสี่ยงในการเล่นทุกคนก็เป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะทุกคนมาวันนี้อยู่กับทุน สองหมื่น อย่างที่บอกไปจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุด หยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระมาช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V สาม Let's go เมื่อวานนี้ไอ้แปะคือแบบ ดื้อจริงๆนะเมื่อวานนี้คือดื้อจริงๆดื้อจริงๆดื้อจริงๆมันจะเลิกดื้อกับเฮียได้หรือยังวะไอ้แปะ ไม่ใช่เพื่อนรักกันแล้ว เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดตกดำไปอีกแล้ว เมื่อวานแปดคูณยี่สิบก็ช่วยไม่ได้ ก็จริงๆมันก็กำไรมา เจ็ดพัน แล้วเมื่อวานถ้าเกิดใครได้ดูนะ ที่ใครที่ได้ดูเฮียไปแล้วนะ เอ๊บอืมรอด เพราะวันนี้ก็จะแปดคูณยี่สิบกว่า ข้างบนหมุนยากนะช่วงนี้นะทุกคนนะ ปึ๊บโอเคมาว่ะ จะแปดคูณยี่สิบอีกเหรอเพื่อน เอาเหรอช่วงนี้แปดคูณยี่สิบบ่อยจัดเลยนะ เฮ้ย ไม่เอาแปดจะเอาสิบ ทะลึ่งด้วยจะหมุนข้างบนด้วยเป็นไง โอ้หน่วงอย่างนี้ตกดำแน่นอนอ้าวเบรกก่อนเออสิบคูณยี่สิบก็เอา ไป บอกเลยว่าวันนี้กำไรเท่าไหร่ขอออกก่อนไอ้แปะมันค่อนข้างที่จะดื้อเหลือเกินนะทุกคนแต่มันจะจ่ายกูไหมเนี่ย แค่นั้นแหละดอกแรกว่าวอีกแล้ว ดอกสองก็ว่าว ดอกสามจ่ายปลาทัดกระเจมาก่อนคิวโอเคสวยเอแถวสองเพื่อนรักอืมไม่มา แต่เอมาแล้วก็ฟินฟินเยอะจัดมาก่อนก้อนโตสองพันบาทกำไรเท่าไหร่เฮียขอออกก่อนวันนี้นะทุกคนนะเฮียขอกล่าวไว้ต้นคลิปก่อนเลย รู้สึกว่าไอ้เปะมันจะทะลึ่งยิ่งกับเรา ป้าทัดเต็มระบบไหลไปต่อเคมาไหมเพื่อนโอ้ยซองแดงเต็มระบบอีกคอมโบสวยจัดโอ้ย ดอกเดียวเท่านั้นโอ้ยรู้เรื่องเลยไม้เดียวเท่านั้นที่เขามาเล่นไม่ตกดำอุ้ย โอ้ของจริงทุกคน ไอ้บทจะไหลก็ไหลเกิน อุ้ยจัดไปเราก็ตัวระดับซุปเปอร์สองหมื่นเก้าพันบาทเอาบาไปเร็วบาไปเร็ว บาไปเร็วอุ้ยเฮียว่าว่ายาวและแตกเร็วจัดด้วยประเด็นน่ะ เคไปก่อนซองแดงซองแดงไหม นึกว่าจะเปลี่ยนเป็นซองแดง อือ มีป้าแล้วบ้าไปแล้วทุกคน ดอกเมื่อกี้นี่คือบ้าจัดจัด โอ้ย ดอกเดียวเสี่ยวทั้งซอยเฮียบอกเลย ดอกเดียวเสี่ยวทั้งซอยแปดคูณยี่สิบ มาทีเดียวเสี่ยวทั้งซอยว่ะ <laughs> มาทีเดียวเสี่ยวทั้งซอยจริง อ่ะเล่นต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะทุกคนเคลียร์ให้มันเคลียร์ให้มันเป็นแบบไม่เป็นเศษแล้วกัน มาทีเดียวเสี่ยวทั้งซอยของจริง เขามาแค่ทีเดียวเขามาเสี่ยวทั้งซอยอุ้ยไม่กล้าจ่ายแล้วไอ้แปะดอกเนี้ยเจอดอกนั้นมาสามหมื่นเกือบสามหมื่นโอ้ย เฮียว่าไม่กล้าจ่ายไปอีกนานละไม่กล้าจ่ายไปอีกนานละเฮียเชื่ออย่างนั้นเลยทุกคนยังไงมันก็ไม่ยอมจ่ายแล้วแล้วก็เฮียก็ไม่เล่นต่อแล้วด้วยเฮียสัญญาไว้เลยกูพอละครับเฮียพอละครับ อุ้ย ในที่สุดก็ได้สักทีทุกคน โอเควันนี้เฮียพาพวกเองมาวาร์ปอยู่ที่เกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย พี จี ทุกคน ก็สำหรับใครที่สนใจนะกลุ่ม Lucky Time เนี่ยเฮียเล่นเสร็จเฮียก็จะไปแคปไว้บอกไว้ในกลุ่ม Lucky Time นะทุกคนนะ ก็ใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมนะทุกคนบอกอีกทีนึงแล้วกันกลุ่ม Lucky Time เฮียเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะก็จะมีเพื่อนๆข้างในกลุ่มนั่นแหละนะทุกคนใครเล่นได้ก็จะมาแคปลงไว้ในกลุ่มแล้วก็บอกเวลาในช่วงนั้นเพื่อให้ทุกคนในกลุ่มได้ไปตามทัน ส่วนเกมไหนที่เล่นไม่ได้เพื่อนๆในกลุ่มก็จะพยายามบอกกันนะทุกคนเฮียก็พยายามจะบอกเหมือนกันนะถ้าเกิดเฮียปั่นเกมไหนแล้วมันไม่ได้มันแข็งเกินเฮียก็จะไปไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันทุกคน ก็ เป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีอย่างที่บอกไปครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมกลุ่มนะ ท่านจะเข้ากลุ่มสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยทุกคนที่เฮียปักหมุดไว้นั่นแหละ ก็สำหรับวันนี้ เฮียต้องขอตัว ลาไปก่อนแล้วกันโบกมือ bye bye ลาก่อนวันนี้กำลังไอแปะไม้เดียวอยู่พอเลยทุกคนเล่นต่อไปเฮียเชื่อว่า มันต้องกินเราคืนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวโบกมือ bye bye ลาไปก่อนของจริงละ ไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น เจอกันยาฮู